เราเห็นนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนใน
ต้องบอกว่า อยากเชิญชวนให้มาเพราะว่างานเนี่ยพอมาเห็นสถานที่จริงนะคะ
บริเวณ พื้นที่นะครับ ออกมา เยี่ยมชมงานกันมากนะครับ
มันอลังการงานสร้างแล้วก็คือ
ด้วยอาจจะเป็นด้วยศิลปินนะครับที่งาน
มีความน่าสนุกค่ะแล้วก็มีหลาย ๆ กิจกรรมในงานนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น
สายน้ำเป็นกาลเวลานะครับ แล้วก็
ช็อป
ในครั้งนี้เนี่ยมีศิลปินในระดับชั้นแนวหน้านะครับแล้วก็
อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีในโหมดของโซนการดูดวงซึ่งต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษจริง
สินค้าต่างๆนะครับไม่ว่า จะเป็นอาหาร
ๆ เพราะว่า
ถิ่นอาหารมิชลิน
หมอดูแต่ละท่านนะคะไม่เบาค่ะ
อาหารที่หาทานยากนะครับ
น้ำหนัก
กี่ไม่ใช่คือความรู้ที่
มาออกกันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นขายดิบขายดีกันมาก
ความรู้ไม่เบา
ขนมาไม่
คึกคักมากนะครับ
เพราะว่า
เบา
ก็เป็นที่น่า
อย่างอาจารย์หลายๆท่านก็เป็นระดับ
ชื่นใจนะครับของเราชาวการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ
อาจารย์สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะอาจารย์ก็สอนอยู่ที่นั่นเช่นกัน
ที่ จัดงานในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่ามันตอบโจทย์ด้วย
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเจอตัวกันได้แล้วก็จะได้แนะนำในเรื่องของการมู
ในภาคกลางวันเนี่ยมันก็มีเรื่องของการออกไปทัวร์ใช่ไหมฮะ
การไปไหว้อะไร ช่วงใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ
มีกิจกรรม SUP board นะครับ
จะได้วางแผนเตรียมตัวปีหน้า
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาเนี่ยก็ยัง
นะไปตั้งหลักไว้ก่อนบ้าง
เยี่ยมเลย
สามารถแวะเที่ยว
ไม่ใช่ว่าแค่มาซื้อของกิน
ยังเมืองรองซึ่งเป็นทางผ่านที่ก่อนที่จะมาในงานได้นะครับเพราะฉะนั้น
มาดูสวยๆงามๆไม่ใช่ มาตรงนี้ด้วยมือของเราเสริมสิริมงคลไปด้วยเลย
รายได้ต่างๆที่จะเข้ามาหรือเกิดขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นท่านที่ได้ยินเสียงเราแล้วนะครับอย่าลืมมาที่โซนมูเตลูกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญ
ในช่วงการจัดงานเนี่ยนะครับก็น่าจะ ตรงตามเป้าหมายที่ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนะครับวางเอาไว้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับที่มาร่วมกัน
อาจารย์มาถ่ายรูป
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ
ในงานค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณทางสื่อมวลชน
มาครับขอบพระคุณนะครับผมในส่วนของอาจารย์นะครับโคชยากรนะครับสำหรับหัวข้อไพ่ทักษะยุคเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ทุกๆท่านด้วยนะครับที่ช่วยกันแชร์ภาพออกไปนะครับแล้วก็หวังว่า นักท่องเที่ยวนะครับที่ได้รับ ข่าวสารข้อมูลในครั้งนี้นะครับ จะบอกต่อกันแล้วก็มาเยี่ยมเยือนนะครับ
เป็นไงน้องเฟียส หัวข้อแรก
ผมก็อยากดูละ
3D Mapping ครับคือทีเด็ดนะครับ
อยากดูแล้ว ขอเรียนเชิญลงไปด้านล่างไม่ใช่แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่เสวนาเดียว
สวยมากนะครับ มีระยะเวลา 5 นาทีด้วยกันนะครับ มหัศจรรย์นะครับ
จะมีอีกเสวนาหนึ่งด้วย
สมกับ Amazing Thailand สม
โอ้โหจริงเหรอครับเนี่ย
ซึ่งหัวข้อต่อไปเนี่ย
กับคอนเซ็ปต์ที่บอก เที่ยวกลางเที่ยวใกล้เที่ยวได้เลยครับ 9วัน 9 คืนเต็มนะครับถึงวันที่
เป็นเรียกได้ว่าหัวข้อใจได้ไง อยากรู้ไหมเฟียส
อยากรู้แน่นอนครับ
30 กันยายน
โอ
ผมเชื่อ
นะครับ
เค
ว่าทุกคนเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกัน
มากันให้ได้นะครับ